เราแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากค่ะหนูรู้สึกว่ามันเกิน มันไม่เกินฝันแต่แค่ อย่างที่ทราบดีว่าที่ผ่านมามันมีอุปสรรคเข้ามาทำให้อุ้มรู้สึกแบบ เสียใจไปบ้างแต่แบบวันนี้ทำสำเร็จแล้วนะคะดีใจมากค่ะดีใจมากจริงๆ
จริงๆเราเคยเห็นภาพนี้ไว้ในหัวบ้างไหมคะอุ้ม
เคยค่ะ คิดคิดมาตลอดค่ะคิดแบบคิดแบบไม่พักเลยว่าวันหนึ่งมันจะต้องเป็นวันของเรา
อุ้มคะวันนี้คิดยังไงบ้างเพราะว่ามีมีมหลายมีมออกมาเยอะมากตอนนี้ในโซเชียลว่าเราหักปากกาเซียนหลาย
เออปากกาเซียนกัน
คน
แล้วมันพอที่จะส่งมงไหมอะคะ
วันที่เราโดนดราม่าเราคิดไหมว่าเราจะได้มาถึงวันนี้ไหมณวันนั้น
วันนั้นรู้สึกว่าไม่น่าจะได้ค่ะแต่แต่ตลอดตลอดระยะเวลาที่เก็บตัวมาหนูรู้อย่างเดียวว่าหนูจะต้องทำให้พี่วัดกลับมามั่นใจ กลับ มาเชื่อในตัวหนูแล้วหนูจะปกป้ององค์กรให้ได้มากที่สุดเท่าที่หนูทำได้หนูปรับทุกๆคอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นในแฟนด้อมของหนูไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพี่ณวัฒน์ที่บอกว่าหนูควรปรับอะไรควรทำสิ่งไหนหนูทำได้หมดเพราะหนูบอกว่า กลับมาครั้งนี้มันต้องดีกว่านี้
วันนี้อุ้มพอใจผลงานตัวเองมากขนาดไหน
โอ้ยก็มองแล้วไม่พอใจได้ไงล่ะคะ
จับใจบอสไหมคะ
ก็ต้องจับแล้วไหมคะ
แล้วเราจับมือ
ว่าเพราะรางวัลที่เราได้มาคือบอสเป็นคนจิ้มให้เรา
อะไร
หมายถึงว่าที่เขาจิ้มให้เราเข้ามาเลือก
บอสช้อย
วัดช้อย
บอสช้อย
ตอนแรกหนูใจเสียมากนะหนูต้องบอกตรงๆตอนที่หนูจับมือกับเฮียหนูแบบ เอาละ ยังไงซิจะเป็นตัวเองไหมแต่ในใจลึกๆคือหวังหวังว่ามิสเทียชุมพร จะออกจากปากพี่แมทธิวค่ะแล้วหนูไม่ได้ออกไป
อะไรที่ทำให้ทัชใจบอสที่บอสเรา ไว้ใจเรา
หนูว่า สิ่งอื่นใดเลยหนูปรับหนู หนูยิ่งกว่าน้ำที่ไม่เต็มแก้วค่ะหนูพร้อมที่จะปรับทุกอย่างหนูพร้อมที่จะไปซ้ายไปขวาหนูพร้อมที่จะทำงานกับองค์กรจริงๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนไหนก็ตามหนูได้ทำให้รู้สึกว่าพี่วัดน่าจะเห็นความพยายามความตั้งใจความมุมานะของหนูได้ทำให้หนูได้มาอยู่
อุ้ม
คิดว่าแฟนคลับมีส่วน
วินาทีที่จับมือกับเฮียคุยอะไรกัน
คิดกันแล้วตายแล้ว ตายแล้ว
อย่างเดียวไม่ได้พูดอะไรกันเลยค่ะ แค่แบบลุ้นลุ้นแบบลุ้นมากๆอ่ะแบบ มันจะเป็นเราไหมหรือมันจะเป็นเฮียหรือแต่ใจคือเป็นเราอยู่ที่เป็น
ไม่รู้ตอนนั้นก็คือแบบรอ
แต่สีหน้าอุ้มก็ดู
เพราะว่าลุ้นมากเลย
แต่สีหน้าน้องอุ้มก็ดูลุ้นมาก
ลุ้นมาก
ลุ้นมากหนูแบบลุ้นแบบ
มาก
ไม่ไหวแล้ว
ใคร
อยากให้แบบอะไรนะคะ
มีใครหยิกมือใคร
ใช่หนูว่าบีบมือ
บีบกันเองอะ
แบบแรงมาก
แล้วปลายเท้าคือจิกส้นสูงแบบจะได้ไหมจะเป็นต้องพี่พรหรือเปล่า
แล้วมีจังหวะหนึ่งสลับ สลับตัวกัน
อ๋อ
เออคือยังไงครับ
คือหน้าเราเปิดคนละฝั่ง
อ๋อ
เรามาหน้าเรา
ใช่
ใช่ค่ะมันจะ
มันจะบังหน้า
เออเดี๋ยวผมมันจะบังหน้าจะได้องศารูปที่ไม่สวยงาม
จริง
มืออาชีพ
คุยกันไว้แล้ว
เทียครับรู้สึกเทียรู้สึกยังไงครับวันนี้ได้
ก็วันนี้รู้สึกดีใจนะคะถามว่าผิดหวังไหมก็ไม่ผิดหวังแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียใจก็เสียใจนิดนึงแต่ว่าเทียก็ถ้าเกิดว่าเรารักองค์กรอ่ะเทียก็เชื่ออยู่แล้วว่าพี่ณวัฒน์เขาตัดสินใจแบบ ที่ตามที่มันถูกต้องที่สุดอะค่ะถ้าเกิดว่าเขามองว่าอุ้มแบบดีแบบ ตำแหน่งนี้หนูก็ไว้ใจเขาแล้วก็หนูคิดว่าเขาตัดสินที่แบบถูกต้องแล้ว
พิมจีล่ะคะเราก็แบบว่า
ตัวเต็งนะ
ตัวเต็งมาตลอด
หนูดีใจที่หนูได้ที่สามนะคะ เพราะว่า
เสียงหนูสู้ชีวิตอยู่
เสียงหนูสู้ชีวิต
ไม่สบาย
เสียงสู้ชีวิตมาก
เสียงสู้ชีวิตมากเพราะว่าเอาจริง ๆนะคะด้วยคือมันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้เราได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะคะ อย่างพิมอะมีปัจจัยเรื่องอายุหน้าที่การงานที่เรามีอยู่แล้วก็แฟนคลับเราอันเนี้ยพิมว่าสามอย่างเนี้ยที่สามเหมาะสมกับพิมแล้วพิมดีใจมากๆเลยนะคะปีนี้จะสามสิบแล้วนะได้ที่สามคือเก่งแล้ว
แสดงว่าไม่มีเสียดายอะไรเลย
ไม่เสียดายเลยดีใจมากตอนแรกคิดว่าตัวเองจะ top สิบด้วยซ้ำค่ะก่อนหน้านี้แต่ว่าตอนนี้ทะลุมาถึงที่สามได้แบบ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่คอยเชียร์คอยเอ็นดูหนูนะคะถึงวันนี้หนูจะสู้ชีวิตแต่ตอนนี้หนูไม่เหนื่อยแต่เสียงหนูเหนื่อยอย่างเดียว
กับกับรางวัลชุดประจำชาติเหรอมันก็
โอ้ยขอบคุณมากที่หนูได้รางวัลชุดประจำชาติปีกมันหนักมาก
สมมงมาก
แขนหนูที่แขนหนูจะหักอยู่แล้วอะเออ
หลายคนบอกว่าเราสับขาหลอกหลอกพี่กระเทยได้ยังไง
ใช่คือหนูอะงงว่าทำไมคนถึงคิดว่าเป็นมือจริงมันยาวมากเลยนะมันใหญ่แบบใหญ่กว่าหน้าหนูอีกอะ
สีเหมือนเนื้อ
เนียนมากเนียนมาก
ตอนที่ประกอบร่างอะค่ะ คือพี่เขาบอกว่าไหนพิมพ์สีแบมือซิแล้วเขาก็ทาสีเดียวกับมือหนู ให้หุ่นมันก็เลยดูเหมือนจริง
เนียนมาก
มีคนบอกด้วยว่าทำไมหนูไม่กางมือตอนจบมันกางไม่ได้ค่ะ
ดูเป็นความในใจ
น้องสแน็คเลย
ลูก
ได้หลายรางวัลเลยค่ะ
ก็ดีใจมากๆค่ะจริงๆสุดท้ายพอเรามายืนตรงนี้มันมันรู้สึกว่า อยู่ตรงไหนก็ได้ขอแค่ได้อยู่ทำงานกับองค์กรแกรนด์ก็พอค่ะใช่
กลายเป็นว่าเราเป็น queen ภาค queen queen ภาคอีสานหนึ่งเดียวเลย
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ฝ่าฟันทุกอย่างจนขึ้นมายืนตรงนี้ได้ทั้งๆที่จุดแรกมันไม่ใช่ที่ของเรา แต่เราก็พยายามเต็มที่ที่สุดทุกๆแคมเปญทุกๆอีเวนต์ทุกๆงานนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ที่ดันตัวเองขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณบอสที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ค่ะ
ได้ Rising Star ด้วย
ก็ดีใจมากๆแต่จริงๆก็คือเพื่อนๆทุกคนอะคือเก่งมากๆค่ะ แล้วหนูเชื่อว่าหลังจากนี้มันไม่ใช่แค่หนูสามคน แต่มันจะเป็นหลายๆคนทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด ที่ยังมีความสามารถคือหนูเชื่อว่า ไม่ว่าจะเป็นร้องแนวถนัดแนวไหนอะค่ะ ทุกคนสามารถ
ต่อยอดองค์กร
ต่อยอดได้บอสสามารถต่อยอดทุกคนได้แน่นอนใช่ค่ะ
พร้อมเดินสายหมอลำไหมคะ
พร้อมค่ะพร้อมพร้อมมากๆค่ะ
น้องเกดบ้างลูก
เกดลูก ตัวน้อย
ก็วันนี้รู้สึกว่ามันมาไกล
หักปากกาเซียน
มากๆเลยกว่าที่ตัวเองจะฝันได้ จริงๆฝันถึงเมืองใหญ่แหละ แต่ก็รู้แหละว่าเขาเก่ง ปีนี้เป็นปีแรกของหนูรู้สึกว่าหนู
ทำได้ดีมากๆทำได้ดีแบบดีจริงๆ และหนูเชื่อว่าในอนาคตหนูจะกลับมาใหม่แล้วหนูจะมายืนตรงที่ที่พี่อุ้มยืน
มีความสุขกับการประกวดไหมคะเพราะว่า feedback เราก็มาแรงมาก
หนูมีความสุขมากหนูทำทุกอย่างหนูไม่ได้คิดว่ามันคือการแข่งขันหนูคิดว่ามันคือการโชว์โชว์หนึ่งของเราที่เราจะโชว์ให้คนอื่นเห็นว่าฉันทำได้นะ ฉันจะลบคำดูถูกทุกอย่างที่ใครๆก็พูดกรอกหูฉันมาตลอดชีวิตแต่วันนี้ ฉันยืนตรงนี้ได้เพราะตัวฉันแล้วก็คนที่รักฉันดังนั้นฉันไม่แคร์ใครแล้วก็เขาพิสูจน์ให้เห็นผู้ที่น้อยทำให้มากค่ะ
ๆอ่ะอุ้มจันรู้สึกไงบ้างนอกจากเอ่อ performance ความเก่งความแรงของเราเรารู้สึกว่าแฟนคลับก็มีส่วนร่วมให้เราส่งให้เราถึงมงก็รู้สึก
ใช่ค่ะอุ้มมั่นใจตรงนี้เลยว่า การที่อุ้มกลับมาประกวดครั้งนี้มันไม่ใช่หลักการที่เราประกวดตัวของเราคนเดียว แต่มันคือพลังจากแฟนคลับ ซึ่งทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยในนี้มีทุกคนเลย อุ้มอุ้มกังวลเรื่องนี้มากๆจริงๆค่ะว่าการกลับมาเนี่ยมันจะมีแฟนคลับไหมเรารู้สึกว่าตัวเราไม่ใช่เป็นคนที่น่ารักขนาดนั้นที่จะมีคนหลาย ๆ คนที่มาเห็นตามในโซเชียลหรือมาเห็นด้วยตาจริงไม่ว่าจะชอบหรือจะเอ็นดูแต่วันนี้เนี่ยก็ ต้องขอบคุณพวกเขาค่ะที่ช่วยกันดันหลังพาหนูมายืนอยู่ตรงนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วย
เราจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้นิยามว่านางงามนักสู้อุ้มอยากจะบอกอะไรเป็นแรงบันดาลใจกับน้องๆหลายๆคนไหมคะ
ตราบใดที่ยังมีแรง ตราบใดที่ยังมีฝัน ตราบใดที่กำลังขาของเรามันอยากจะเดินไปอย่ายอมแพ้ค่ะ เพราะว่าไม่มีใครลิขิตชีวิตเราได้ด้วยตัวของเราเองอุ้มมายืนอยู่ตรงนี้อุ้มต้องการจะพิสูจน์ว่าอุ้มสามารถทำได้ มันค่อนข้างที่จะเกินความฝันจากหลาย ๆ คนที่มองที่ที่เขาบอกว่าหักปากกาเซียนมันก็ก็ค่อนข้างที่จะจริง ด้วยความที่อุ้มก็คือเป็นนางงามหน้าเก่า เป็นนางงามที่เคยผ่านประสบการณ์การประกวดมาแล้ว อาจจะไม่ว้าวในสายตาใครหลายๆคน แต่วันนี้อุ้มกลับมาอยู่ตรงนี้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
ต่อไปต้องก้าวไป เอ็ม จี ไอ แล้วเนาะ
ใช่เจอกันที่เวียดนาม
แล้วทุกด้อมนะคะ จะแบบทุกคนจะลากด้อมตัวเองมาเชียร์อุ้มแน่นอนคนเชียร์เป็นพัน
แน่น เราก็ไปกันด้วยเดี๋ยวเราไปเชียร์อุ้ม
จริงๆ เป็นเวอร์ชันนี้ก็ดีมากๆแล้วอุ้มคิดว่าจะเอาเวอร์ชันไหนขึ้นไปที่ เอ็ม จี ไอ
ก็รอติดตามดีกว่าค่ะ เพราะว่าวันนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นเลยค่ะตัวไม่ถูกเลย
ปรับ
ค่ะ แต่ว่าแบบอุ้มพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองไปตามยุคสมัย พร้อมที่ปรับเปลี่ยนไปตามบริบทพร้อมปรับเปลี่ยนไปตามสิ่งที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านเล็งเห็นว่าเราควรจะปรับเปลี่ยนไปอุ้มพร้อมเสมอดังนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
จากนี้ไปจะต้องเข้าบ้าน
ใช่
มันมันเป็นยังไงบ้างมันเตรียมตัวยังไงบ้าง
จะบอกว่าหลายคนน่าจะต้องเหนื่อยแล้วแหละ เพราะว่าเจอเทียกับโอเกตอะ
ยังไง
ยังไงซิ
ยังไงเซก็คงพูดไม่หยุดอ่ะจริงๆแล้วก็เดี๋ยวต้องไปถามป๊าป๊าอีกทีว่าเราจะได้ห้องส่วนตัวหรือเปล่าหรือว่าต้องมี roommate
ได้คุยรายละเอียดกับทางบอสบ้างหรือยังเกี่ยวกับ
ในในส่วนของรายละเอียดอุ้มอยากให้พี่ๆสื่อมวลชนรอติดตามดีกว่าค่ะอุ้มว่ามันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กับคนดูเซอร์ไพรส์กับแฟนคลับแล้วก็เซอร์ไพรส์กับพวกเราด้วยเพราะมันก็คือ challenge challenge หนึ่งการประกวดจบมันไม่ใช่การที่เราจะจบทุกอย่างไปง่ายๆ มันคือการเริ่มต้นใหม่มันในอีก episode ฝากติดตามด้วยนะคะพี่ๆทุกคน
อย่างคนให้ฉายาแกรนด์ปีนี้ว่าเป็นสงครามนางงามเรียลิตี้ของจริงเรารู้สึกไงพอเราอยู่ในกองมันเป็นอย่างนั้นนะ
โอ้ไม่สงคราม
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้สงครามแต่ว่าเป็นแบบว่าดราม่า daily everyday อะไรประมาณนี้ดราม่า daily จริงๆแบบตื่นมาแล้วแบบว่าเฮ้ยวันนี้จะมีอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้น
ลุ้นลุ้น story ส้ม
ทุกทุกวันเลยจริงๆใช่
ปกติตื่นตื่นขึ้นมาจะเช็คก่อนว่าเอ๊ะต้องทำอะไรตอนนี้คือตื่นมาเข้า
เช็ค story
เอาก่อนว่า
ไอจี
ไอจีพี่ณวัฒน์มี story สีส้มไหม
จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะนางงามทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับเราแบบแบบเท่าไหร่อ่ะ
เป็นกำลังใจให้กันอยู่ตลอด
ใช่กัน
ใช่ค่ะ
กันตลอดเลยคือเราไม่เคยแบบว่าพาดพิงหรือว่าแบบมีความรู้สึกที่แบบไม่ดีต่อกันเพราะฉะนั้น
ใช่
ไม่เคยหยุมหัวกัน
ใช่
ยังไม่เคยหัวกันเลยนะคะ
ซึ่งอย่างอย่างเราเองก็เกิดจากแกรนด์ท้ายก็
จบก็จบที่แกรน
จบที่แกรน
จบที่แกรนแน่นอนนะคะ ตอนนี้มงแล้วค่ะจบที่แกรนบอกแล้วหนูจะมาแขวนส้นสูงวันนี้
อ่ะ
แต่ว่ายังไม่แขวนดีกว่า
ยังไม่จบต้องไปเอ็ม
เอาใจก่อน
จี ไอ
ความหวังมงใหญ่มงแรก รู้สึกไง
หวังอยู่แล้วค่ะพี่ว่าความหวังมันทำให้คนเรามีแรงเดินไปข้างหน้าดังนั้นก็ขอที่จะหวังใหญ่ไปสูงไว้ก่อนเลย แล้วหลังจากนี้ก็มาติดตามกันค่ะเพราะว่าหลังจากนี้เราต้องแบบกลับไปฝึกไปพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆหลายๆด้าน เพื่อที่จะไปคว้ามงแรกให้กับประเทศไทยค่ะ
อ่ะขอทีนี้การันตีให้บอสหน่อยว่าจะปังไม่แพ้รุ่นพี่
หนูหนูหนูกล้าพูดได้เลยว่า
เรื่อง เรื่องต่างๆอะไร
หนูกล้าพูดได้เลยไม่มีใครแทนรุ่นที่แล้วได้แน่นอน แต่รุ่นนี้จะปังในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปแน่นอน
ใช่
พวกหนูบอกตรงๆว่าหนูไม่ได้อยากจะไปพวกหนูห้าคนไม่ไม่ได้อยากจะไป
ไม่ที่ว่าเราดีกว่าเขา
อืมไม่ไม่ได้อยากจะไปในส่วนนั้น แต่หนูอยากเดินไปพร้อมๆกับพี่ๆเขา เพราะว่าคำว่าอิงฟ้ามหาชนไม่ได้ไม่มีใครมาแทนที่ได้
ใช่
พวกหนูแค่พร้อมที่จะเดินไปกับเขาเคียงข้างเขาเดินไปกับองค์กรเดินไปด้วยกันค่ะ
โอเค ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะคะ
สุดท้าย